หน่วยการเรียนรู้กลางวันกลางคืน ก่อนที่จะเข้าบทเรียน ครูเบญมีคลิปวิดีโอน่ารักน่ารัก เพลงเพราะๆ มาให้เด็กๆได้ฟังและก็เต้นตามก่อนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย
เด็กๆช่วยครูเบญทายสิคะ ว่าในภาพนี้ฝั่งไหนน่าจะเป็นกลางวัน และภาพฝั่งไหนน่าจะเป็นกลางคืน เด็กๆพอจะรู้ไหมคะ ไหนมาช่วยกันดูหน่อยสิ ถูกต้องค่ะ แล้วเด็กๆรู้ได้ยังไงคะ ว่าภาพฝั่งไหนเป็นกลางวันหรือกลางคืน ตามครูเบญไปดูกันเลยค่ะ Day กลางวัน จะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้เพราะแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ค่ะ Night กลางคืนจะมองไม่เห็นสิ่งต่างๆ จะมองเห็นเพียงดวงดาวและดวงจันทร์ค่ะ มาทำความรู้จักกับดวงอาทิตย์กันนะคะเด็กๆ ดวงอาทิตย์นั้นเป็นดาวฤกษ์อยู่ใจกลางระบบสุริยะเลยนะคะ ซึ่งดวงอาทิตย์เนี่ยจะปรากฏออกมาในเวลากลางวันค่ะ จะมีรูปทรงเป็นวงกลมและให้แสงสว่างแก่โลกของเรา ต่อไปมาทำความรู้จักกับดวงจันทร์กันค่ะเด็กๆดวงจันทร์นั้นก็อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลเหมือนกันค่ะ แต่จัดเป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีแสงสว่างในตนเองนะคะ แต่จะมีแสงสว่างส่องอย่างที่เราเห็นกันได้นั้นเนี่ย ต้องรับแสงสะท้อนมาจากพระอาทิตย์ก่อนค่ะ เราจะมองเห็นดวงจันทร์เป็นรูปต่างๆค่ะ บางวันเราก็เห็นพระจันทร์เป็นเสี้ยว บางวันเราก็เห็นพระจันทร์เต็มดวง ขึ้นอยู่กับการหมุนของดวงจันทร์และโลกนะคะ และที่สำคัญเด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าพระจันทร์จะขึ้นตอนที่พระอาทิตย์ตก และจะตกตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นค่ะ ซึ่งเราจะเห็นพระจันทร์ได้ในเวลากลางคืนเท่านั้นนะคะ ทำไมถึงเกิดกลางวันกลางคืน กลางวันและกลางคืนเกิดขึ้นได้เพราะโลกหมุนรอบตัวเองตลอดเวลา โลกจะหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลาหนึ่งวัน และในขณะเดียวกันก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ไปด้วย เมื่อโลกหมุนไปสู่ทิศที่มีดวงอาทิตย์ ซีกโลกด้านที่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์จะเป็นเวลากลางวัน ส่วนซีกโลกด้านที่อยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์จะอยู่ในเงามืด ไม่ได้รับแสงสว่างจะเป็นเวลากลางคืน กิจกรรมต่างๆระหว่างวัน เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น ก็แปลว่าเป็นเวลาเช้า ได้เวลาตื่นนอนแล้วนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆตื่นนอน อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน และรับประทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็จะได้เวลาเดินทางไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ในปกติเราจะมาโรงเรียนในเวลา เจ็ดโมงเช้าถึง แปดโมงเช้า เพื่อเตรียมตัวเคารพธงชาติ หลังจากนั้นเราก็ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆในห้องเรียน เมื่อถึงเวลาเที่ยงตรง ก็เป็นเวลาพักรับประทานอาหารกลางวัน เด็กๆทุกคนก็จะมารวมตัวกันที่โรงอาหาร แล้วก็รับประทานอาหารกลางวันร่วมกันใช่ไหมคะ เมื่อทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว ก็ได้เวลาพักผ่อนของเด็กๆ เมื่อพักผ่อนตื่นขึ้นมา เราก็จะมาออกกำลังกาย ทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อรอเวลาเลิกเรียน เมื่อถึงเวลาเลิกเรียนแล้ว คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆก็จะมารับกลับบ้านใช่ไหมคะ พอถึงตอนเย็น เด็กๆก็ทำกิจกรรมร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารเย็นร่วมกัน ดูทีวี หรือทำกิจกรรมอื่นๆ และเมื่อถึงเวลาพระอาทิตย์ตกดิน พระจันทร์จะลอยขึ้นมา นั่นแปลว่าเป็นเวลากลางคืน เป็นเวลาที่เด็กๆทุกคนต้องพักผ่อนแล้วนะคะ ใบงานหน่วยกลางวันกลางคืน ครูเบญบอกว่าให้นักเรียนเขียนตามรอยปะคำว่ากลางวันและกลางคืน และระบายสีภาพกลางวันกลางคืนให้ถูกต้องและสวยงามนะคะ จากที่เราเรียนกันไปแล้ว ถ้าเป็นภาพตอนกลางวันจะต้องเป็นภาพที่มีพระอาทิตย์หรือพระจันทร์คะ ใช่แล้วค่ะ ภาพตอนกลางวันจะเป็นภาพที่มีพระอาทิตย์ขึ้นนะคะเด็กๆ และท้องฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าสว่างสดใส บรรยากาศรอบๆก็จะสดใสมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ใบงานหน่วยกลางวันกลางคืน ครูเบญให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพดวงจันทร์กับภาพตอนกลางคืน และจับคู่ภาพพระอาทิตย์กับภาพตอนกลางวัน และระบายสีภาพให้สวยงาม ใบงานนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเรามาสังเกตกันก่อนนะคะ ว่าภาพแรกเป็นภาพที่เด็กๆกำลังนอนหลับ แล้วก็มีดวงดาวอยู่นอกหน้าต่างด้วย เอ๊ะ ถ้าเห็นแบบนี้แล้ว เด็กๆคิดว่าน่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนคะ ถ้ามันเป็นเวลากลางคืน ก็ต้องคู่กับภาพดวง ดวงจันทร์ ถูกต้องค่ะ ส่วนอีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่เด็กกำลังตื่นนอน เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นตอนเช้า ซึ่งคู่กับภาพดวงอาทิตย์ ถูกต้องไหมคะ ใบงานหน่วยกลางวันกลางคืน ครูเบญให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพดวงจันทร์กับภาพตอนกลางคืน และจับคู่ภาพพระอาทิตย์กับภาพตอนกลางวัน แล้วระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ ก่อนอื่นให้เด็กๆลองสังเกตภาพแต่ละภาพก่อนนะคะ ว่ากิจกรรมเหล่านี้น่าจะเกิดขึ้นในเวลากลางวันหรือกลางคืน มาดูรูปแรกกันก่อนค่ะ รูปแรกนั้นเหมือนจะเป็นเด็กผู้ชายกำลังตื่นนอนใช่ไหมคะ ถ้าตื่นนอนก็ต้องเป็นภาพตอนกลางวันนะคะ กลางวันก็ต้องคู่กับดวงอาทิตย์ค่ะ ส่วนภาพที่สองเป็นภาพเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายกำลังทานอาหารเช้า เอ๊ะ ครูเบญพูดไปแล้วว่าทานอาหารเช้า เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นกลางวันหรือกลางคืนคะ กลางวันแน่นอนค่ะ ภาพที่สามเป็นภาพเด็กผู้ชายกำลังเล่นของเล่นอยู่ ถ้าเล่นของเล่นได้แบบนี้น่าจะมีแสงสว่างเพียงพออยู่นะคะ แปลว่าต้องเป็นภาพที่เกิดขึ้นตอนกลางวันแน่นอน โยงเส้นจากพระอาทิตย์ไปหาเลยค่ะ ภาพที่สี่เป็นภาพเด็กผู้ชายกำลังนอนหลับสนิทเลยล่ะค่ะ ถ้านอนหลับดีแบบนี้จะต้องเป็นภาพในเวลากลางคืนใช่ไหมคะ โยงเส้นจากดวงจันทร์ไปหาเลยค่ะ มาดูภาพที่ห้า เป็นภาพเด็กกำลังนั่งดูการ์ตูนอยู่ในบ้านนะคะ ครูเบญเดาว่าภาพนี้น่าจะเป็นกิจกรรมหลังเลิกเรียนที่เด็กๆกลับไปทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่มากกว่า เพราะฉะนั้นภาพนี้น่าจะเป็นภาพตอนกลางคืนนะคะ โยงเส้นจากดวงจันทร์ไปเลยค่ะ ภาพที่หก เป็นภาพเด็กผู้ชายกำลังยืนมองดวงดาวอยู่ ถ้าเห็นดวงดาวระยิบระยับแบบนี้ แสดงว่าเป็นภาพตอนกลางคืนแน่นอนค่ะ ลากเส้นจากดวงจันทร์ไปหาเลยค่ะ ใบงานหน่วยกลางวันกลางคืน ครูเบญให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพจำนวนที่เท่ากัน พร้อมระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆมาช่วยครูเบญนับก่อนนะคะ ว่าจำนวนรูปภาพที่อยู่ในกรอบแต่ละอันเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ ถ้าเด็กๆรู้จำนวนแล้ว เด็กๆก็จะสามารถจับคู่ได้ถูกต้องค่ะ ภาพที่หนึ่งเป็นภาพดวงอาทิตย์นะคะ มาช่วยครูเบญนับไปพร้อมๆกันนะ ว่าดวงอาทิตย์มีกี่ดวง อ้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หมดแล้วค่ะ ในกรอบนี้มีดวงอาทิตย์ทั้งหมด หก ดวงนะคะ รูปที่สองเป็นรูปพระจันทร์ มาช่วยครูเบญนับหน่อยค่ะว่าพระจันทร์มีกี่ดวง หนึ่ง สอง พระจันทร์มีสองดวงค่ะเด็กๆ รูปที่สามเป็นรูปดวงดาวค่ะ มานับสิคะว่าดวงดาวมีกี่ดวง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดวงดาวมีทั้งหมดห้าดวงค่ะ รูปสุดท้ายเป็นรูปก้อนเมฆ เด็กๆเห็นมีว่ามีก้อนเมฆกี่ก้อนคะ หนึ่งก้อนไงนะคะ ทีนี้เด็กๆรู้จำนวนแล้ว สามารถจับคู่ได้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆจับคู่เองได้แล้ว ก็มาจับคู่ไปพร้อมๆกับครูเบญเลยค่ะ พระอาทิตย์หกดวง คู่กับภาพพระอาทิตย์หกดวง พระจันทร์สองดวง คู่กับภาพพระจันทร์สองดวง ดวงดาวห้าดวง คู่กับภาพดวงดาวห้าดวง ก้อนเมฆหนึ่งก้อน คู่กับภาพก้อนเมฆหนึ่งก้อน เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ